เช้าวันอาทิตย์ครับมื้อเช้าครับเพื่อนๆ เจกพามาดูหม้อตุ๋นนะครับ ตลาดพฤกษา3นะเพื่อนๆโคตรอร่อยเลยเจกมาแล้วนะครับ มาลองแล้วนะครับ นี่ นะ มาแอบดูเฮียหน่อยนะ หอมฉุยนะเพื่อน มีหมูมีเนื้อนะแยกหม้อกันนะเพื่อน แวะอุดหนุนเฮียก็ได้นะครับ บรรยากาศตลาดสดนะเพื่อนตอนเช้า ครับ เช้านี้นะครับที่ตลาดพฤกษา3นะครับ กำลังหั่นฟักทองให้เลยนะครับ ตลาดพฤกษา3นะครับ ตลาดเช้านะเพื่อนๆมาดูกับข้าวนะครับ ดูเลือกซื้อกับข้าวกันครับ
เอาผัดปูไหมคะ เท่าไหร่เอ่ย ไม่จำไม่ขายเลือกให้ไม่จำ10 บาทร้อนๆเลยจ้า
ตลาดพฤกษา3นะเพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะครับ
อ๋
อได้แล้ว ตลาดเช้านะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ
เก่งตัว120
จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ